สวัสดีครับพี่ปี้จากช่องช่างเถอะ by พี่ปี้นะครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาครับมันทำให้ชีวิตเราเนี่ยเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับลักษณะการใช้ชีวิตต่างๆและแน่นอนครับหนึ่งในเรื่องนั้นก็คือการใช้ชีวิตสังสรรค์กับเพื่อนฝูงครับในช่วงนั้นเองเราไม่สามารถจะใช้ชีวิตข้างนอกได้ใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้บ้านเรานะครับเป็นที่พบปะสังสรรค์หรือว่านัดเจอกันนะครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงและพี่เองก็เป็นหนึ่งในนั้นครับในช่วงโควิดที่ผ่านมาพี่ได้มีการ renovate บ้านนะครับแทบจะเกือบทั้งหมดนะครับในบริเวณด้านล่างนะครับเพื่อให้มันเหมาะสมกับการใช้งานในการสังสรรค์กับเพื่อนฝูงแล้วก็ครอบครัวเดี๋ยววันนี้ครับพี่จะมาแชร์ไอเดียการออกแบบบ้านให้เหมาะสมกับคนที่ใช้บ้านในการสังสรรค์หรือว่าปาร์ตี้เยอะๆเราทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ อันดับแรกเลยก็คือในส่วนของแปลนบ้านหรือว่าตัว layout บ้านนะครับแปลนบ้านหรือว่า layout บ้านที่เหมาะสมนะครับสำหรับบ้านที่พร้อมจะสังสรรค์นะครับหรือว่าเจอเพื่อนๆกับครอบครัวเนี่ยก็คือแปลนบ้านที่มันสามารถจะปรับได้ง่ายนะครับหมายความว่าสามารถจะขยายพื้นที่ใช้งานได้นะครับสามารถจะลดพื้นที่ใช้งานได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเพื่อนหรือว่าจำนวนแขกที่มีมาซึ่งในปัจจุบันนี้ครับโดยปกติแล้วครับการออกแบบเนี่ยเขาก็นิยมจะออกแบบกันแบบนี้อยู่แล้วนะครับถ้าในอดีตใช่ไหมครับเราก็มีการแบ่งส่วนกันอย่างชัดเจนตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นตรงนี้เป็นห้องครัวตรงนี้เป็นห้องทานข้าวตรงนี้เป็น pantry แต่ในปัจจุบันครับเขาก็นิยมจะออกแบบตัวพื้นที่ให้มันเป็นลักษณะของ Open Plan นะครับหมายความว่าเป็นพื้นที่ที่มันต่อทะลุถึงกันนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆเนี่ยอาจจะไว้ตามมุมตามตำแหน่งต่างๆแล้วก็พอเวลาใช้งานเนี่ยเราก็สามารถจะใช้งานผสมปนเปกันได้นะครับซึ่งแน่นอนครับพื้นที่ที่มันเป็น Open Plan นะครับมันก็จะเหมาะสมกับบ้านที่มีการสังสรรค์หรือว่ามีการเจอคนตลอดเวลาอย่างเช่นบ้านพี่เองก็เหมือนกันนะครับก่อนหน้านี้บริเวณด้านล่างเนี่ยครับก็จะมีการแบ่งโซนไว้นะครับเป็นโซนทีวีนะครับเป็นโซนที่นั่งเล่นแล้วก็มีผนังต่างๆกั้นไว้เยอะแยะนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ถูกทิ้งทั้งหมดนะครับแล้วก็เปิดให้มันเป็นแปลนกว้างเลยครับเวลาใช้งานนอกจากมันใช้งานง่ายแล้วนะครับมันก็จะทำให้ตัวบริเวณพื้นที่นะครับมันดูโปร่งโล่งสบายด้วยครับและข้อ2นะครับพอเราพูดถึงความ flexible นะครับของตัวพื้นที่ใช้งานแล้วตัวเฟอร์นิเจอร์ก็เช่นเดียวกันนะครับตัวเฟอร์นิเจอร์ที่เราเลือกใช้นะครับก็ควรจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็น่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่อาจจะสามารถปรับนะครับหรือว่าขยับย้ายที่ได้ง่ายนะครับก็แน่นอนครับเช่นถ้าเกิดว่าในกรณีที่เรามีคนมามากกว่ามาน้อยกว่าใช่ไหมครับพวกตำแหน่งเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีการขยับนะครับหรือว่าปรับให้เหมาะสมกับตัวงานที่เรามีหรือที่เราจะต้องใช้เพราะฉะนั้นเลือกเฟอร์นิเจอร์ที่สามารถจะขยับเขยื้อนได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ไม่ควรใช้เฟอร์นิเจอร์ที่ fix เป็นจำนวนมากครับข้อ 3 ก็คือการเลือกวัสดุในการตกแต่งบ้านนะครับที่มันทำความสะอาดง่ายนะครับหรือว่าไม่มีความเสี่ยงต่อความเสียหายง่ายๆนะครับอย่างเช่นพวกถ้าเป็นลักษณะของตัวโซฟาเองครับถ้าเกิดว่าเราเป็นบ้านที่มีการปาร์ตี้บ่อยๆนะครับมีการสังสรรค์กับเพื่อนๆบ่อยๆเราก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงตัวโซฟาที่มันเป็นผ้านะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเป็นโซฟาที่มันเป็นผ้าจริงๆเนี่ยมันก็น่าจะต้องเป็นผ้าที่สามารถจะอาจจะถอดนะครับไปซักทำความสะอาดได้นะครับหรือว่ามันอาจจะต้องเป็นผ้าหรือว่าเป็นวัสดุที่มันสามารถจะทนน้ำนะครับหรือว่าสามารถจะกันรอยเปื้อนต่างๆได้เป็นอย่างดีในมุมของสีนะครับในการตกแต่งก็เช่นเดียวกันนะครับก็อาจจะต้องไม่ได้เป็นสีที่มัน ขาวจนเกินไปนะครับที่มันจะรักษาได้ยากหมายความว่าทำให้มันสวยตลอดเวลาได้ยากนะครับหรือว่าแม้แต่ห้องที่มันสีมืดเกินไปนะครับการที่มันเป็นสีดำมากๆจริงๆแล้วสีดำเนี่ยทำความสะอาดยากดูแลยากเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ห้องมันดูสะอาดสะอาด clean clean ตลอดเวลาครับเราก็อาจจะใช้สีที่มันอาจจะ earth earth หน่อยนะครับหรือว่าอาจจะไปทางเทาๆนิดนึงครับก็จะทำให้ตัวบริเวณพื้นที่นั้นนะครับมันง่ายต่อการบำรุงรักษา ข้อ4นะครับก็พยายามออกแบบตัวบริเวณโถงนะครับหรือว่าบริเวณที่เราใช้งานครับให้มันดูโปร่งโล่งสบายนะครับก็ถ้าเป็นไปได้ครับก็อาจจะทำตัว ceiling นะครับตัวเพดานนะครับให้มันสูงสักนิดหนึ่งนะครับอาจจะประมาณสัก2เมตร70ขึ้นไปนะครับพอเวลามีคนอยู่เยอะๆครับมันจะได้ไม่อึดอัดมากครับแล้วก็แน่นอนครับในบริเวณของผนังนะครับก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อาจจะใช้เป็นลักษณะของตัวกระจกนะครับที่มันจะทำให้ห้องเนี่ยมันดูโปร่งโล่งสบายแสงเนี่ยสามารถจะเข้ามาได้ แต่ยังไงก็ตามนะครับที่เตือนในทุกๆ ครั้งนะครับว่าการออกแบบบ้านนะครับในบริเวณที่จะใช้กระจกเนี่ยก็ควรจะต้องหลีกเลี่ยงนะครับในบริเวณทิศตะวันตกนะครับบริเวณที่มันมีแดดเข้าจัดๆในช่วงเย็นนะครับก็ยังไงก็ตามครับกระจกเนี่ยมันทำให้บ้านดูโปร่งดูโล่งดูสบายมีแสงก็จริงแต่ในทำนองเดียวกันครับตัวความร้อนมันก็จะมาพร้อมๆกันนะเพราะฉะนั้นอันนี้ให้ดูทิศทางด้วย ข้อ5นะครับในกรณีที่พื้นที่ที่เราใช้งานส่วนกลางครับหมายความว่าบริเวณห้องรับแขกกลางที่เราใช้นะครับถ้าเกิดว่ามันมีบริเวณส่วนต่อต่างๆครับบริเวณเชื่อมต่างๆ เช่น บริเวณเชื่อมออกไปบริเวณระเบียงนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเชื่อมไปทางห้องกินข้าวเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการจะใช้บ้านนี้ในการสังสรรค์หรือว่าในการปาร์ตี้กันบ่อยๆนะครับตัวประตูนะครับหรือว่าตัวทางเชื่อมระหว่างตัวห้องหลักครับกับตัวบริเวณเชื่อมต่างๆเนี่ยก็ควรจะทำไว้ให้มันค่อนข้างใหญ่นะครับหมายความว่าในกรณีที่ถ้าเกิดว่าพื้นที่หลักเราไม่พอใช้ใช่ไหมครับเราก็อาจจะสามารถเปิดตัวประตูนะครับแล้วทำให้รู้สึกว่าบริเวณที่เราใช้งานเนี่ยมันสามารถจะกว้างขึ้นได้นะครับอย่างเช่น สมมติอย่างบ้านวีเองตรงนี้ครับตัวบริเวณส่วนกลางที่เป็น living ตรงนี้ใช่ไหมครับตัวด้านนอกครับมันเป็นระเบียงครับแต่โอเคนะครับตัวระเบียงมันมีชายคาบังเรียบร้อยตัวประตูสองข้างมันก็จะใหญ่นะครับประตูด้านข้างเนี่ยกว้างเกือบ2 เมตรนะครับประมาณเมตร50ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีที่พื้นที่ด้านในไม่พอใช้ครับเราก็จะเปิดประตูทั้งสองนี้ออกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ตัวบริเวณด้านนอกบ้านนะครับกับด้านในบ้านนะครับมันเชื่อมต่อกัน ก็จะทำให้เราสามารถจะขยายพื้นที่ที่เราใช้งานได้ ข้อ 6 ก็คือดูระบบการ flow ของอากาศให้เรียบร้อยนะครับหมายความว่าตัวห้องหลักที่เราใช้นะครับแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเราใช้เยอะๆใช่ไหมครับมันก็จะมีคนใช้งานกันเยอะแยะอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราใช้ไปมันอาจจะมีกลิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอาหารนะครับหรือว่าในกรณีที่มันมีความเสียหายอะไรต่างๆเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวห้องเองครับมันก็ควรจะเป็นห้องที่อากาศครับสามารถพัดผ่านได้เป็นอย่างดีนะครับหมายความว่าเช่นหลังจากที่เราปาร์ตี้หนักๆไปแล้วห้องดูพังๆโทรมๆไปแล้วเนี่ยในช่วงกลางวันครับเราก็อาจจะเปิดเพื่อให้ลมมันพัดผ่านให้อากาศสะอาดมันเข้ามาในบ้านได้ ซึ่งแน่นอนครับทิศทางที่เหมาะสมนะครับในการวางหน้าต่างให้อากาศมัน flow นะครับก็มันก็ควรจะเป็นแนวเหนือใต้นะครับเพราะว่าลมในประเทศไทยเราพัดแนวเหนือใต้เป็นหลักอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้น ในการออกแบบบ้านนะครับ อันนี้ไม่ว่าจะเป็นบ้านสำหรับปาร์ตี้หรือว่าบ้านสำหรับใช้งานปกติก็ตามนะครับ ตัวแนวหน้าต่างนะครับหรือว่าตัวแนวระบายอากาศนะครับควรจะเป็นแนวเหนือใต้ และก็ข้อ7นะครับอันนี้สำคัญสุดๆเช่นเดียวกันนะครับก็คือโดยปกติแล้วครับเวลาถ้าเราใช้บ้านสังสรรค์นะครับแน่นอนครับสิ่งที่มันจะตามมาก็คือเสียงดังครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องดูไปด้วยนะครับก็คือว่าตัวบริเวณบ้านเราครับหรือว่าตัวบริเวณห้องหลักที่เราใช้ครับมันใกล้กับเพื่อนบ้านหรือเปล่านะครับหรือว่าใกล้กับชุมชนหรือเปล่า แล้วก็ถ้าเกิดว่าเวลาเราใช้แล้วมันมีเสียงดังขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันรบกวนเพื่อนบ้านหรือเปล่าครับโดยเฉพาะยิ่งในเวลากลางคืนนะครับในเวลาปกติเราอาจจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะครับแต่ว่าเช่นถ้าเกิดว่ามันเลยช่วงเวลาปกติไปแล้วเช่น3ทุ่ม4ทุ่ม5ทุ่มไปแล้วเนี่ยในบางครั้งครับเสียงที่เรารู้สึกว่ามันไม่ดังครับแต่พอข้างนอกมันเงียบมากๆใช่ไหมครับมันก็อาจจะกวนเพื่อนบ้านได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสถานะของการที่มีความเสี่ยงนะครับที่จะใช้เสียงรบกวนเพื่อนบ้าน ตัววัสดุที่เราเลือกใช้ครับก็อาจจะต้องเป็นวัสดุที่สามารถจะเก็บเสียงได้ดีนะครับเช่นตัวผนังต่างๆ ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะก่อสักเป็นผนัง 2 ชั้นไปนะครับตัวกระจกถ้าเป็นไปได้นะครับก็อาจจะใช้เป็นตัว double glaze 2ชั้นเพื่อจะกันเสียง หรือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้วัสดุในลักษณะที่สามารถจะกันเสียงได้เป็นอย่างดีครับตัววัสดุป้องกันต่างๆครับก็อาจจะต้องมีการเตรียมไว้นะครับเช่นพวกผนังที่มันกันเสียงออกนะครับหรือว่าตัวผ้าม่านนะครับวัสดุพวกนี้ก็สามารถจะซับเสียงให้มันไม่ออกไปข้างนอกได้เช่นเดียวกัน ก็ยังไงก็ตามครับตัวเรามีความสุขแล้วก็อย่าไปรบกวนเพื่อนบ้านละกัน ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ไอเดียดีๆนะครับในการไปออกแบบบ้านนะครับ หรือว่า renovate บ้านนะครับ เพื่อจะต้อนรับเพื่อนๆนะครับ หรือว่ารับครอบครัวนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจเรื่องของการออกแบบบ้านและการตกแต่งนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องช่างเถอะ by พี่ปี้ไว้ในทุกๆช่องทางด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากรู้เรื่องอะไรเป็นพิเศษนะครับคอมเมนต์ทิ้งไว้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวทำคลิปให้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ